บ้าน 'สงกรานต์ เตชะณรงค์รัก4 ปีเริ่มออกลายสั่นคลอน สถานะตอนนี้ไม่มั่นใจรักอยู่ไหม บ้าน 'สงกรานต์ เตชะณรงค์ลุ้นรีเทิร์นแอฟหลังรัก4 ปีเริ่มออกลายสั่นคลอน หลังจากแมทภีรนีย์โพสต์สตอรี่เซ่รัวๆสัญญาณแห่งการจากลาคนไม่สวยก็ต้องทานข้าวคนเดียว คนไม่สวยก็ต้องคุมงานเองหน่อยๆนะเป็นต้นจนถูกจับตาความสัมพันธ์กับแฟนหนุ่มสงกรานต์ เตชะณรงค์ ก่อนจะเปิดใจขณะไปออกงานอีเวนต์หนึ่งยอมรับว่าเจอกันน้อยลงคุยกันน้อยลงต่างคนต่างทำงานโดยบางช่วงบางตอนของการเปิดใจ ทำหลายคนยิ่งจับตาความสัมพันธ์ของทั้งคู่ไปอีกยืนยันว่าความรักยังดีเหมือนเดิมใช่ไหมเดี๋ยวขอกลับไปคุยก่อนยังไม่ได้คุยเลยยิ้ม คำตอบเราอาจจะทำให้หลายๆคนคาใจว่าความสัมพันธ์ยังไงแน่ดีเลยที่พี่ๆถามคือหมายถึงว่าที่แมททบอกว่า แมทยังไม่ได้คุยหมายถึงแมทยังไม่ได้ทราบว่าเขารู้สึกยังไงกับข่าวนี้กับโพสต์นี้หรือกับข่าวที่มันใหญ่มาก แต่ถ้าถามความรู้สึกของแมทก็คือแมทยังเหมือนเดิมทุกอย่างค่ะ ขณะที่ผู้สื่อข่าวสอบถามไปยังไฮโซหนุ่ม กลมล่ำหวานใจนางเอกสาวสงกรานต์ เตชะณรงค์เผยอย่างอารมณ์ดีว่าไม่มีอะไรเลยครับยังปกติดี ปกติดีคือยังรักกันดีใช่ไหมยังเหมือนเดิมครับไม่มีอะไร ถามว่าเห็นที่เขาโพสต์ไหม ผมก็เห็นครับหัวเราะเขาคงเหนื่อยไม่มีอะไรหรอกครับเขางอนเราหรือเปล่า เห็นที่สัมล่าสุดบอกว่าไม่ได้คุยกันเลยช่วงนี้คือถ้าไม่มีอะไร ผมว่าเขาน่าจะบอกผม อีกอย่างช่วงนี้เราต่างคนต่างยุ่งจริงๆผมก็เปิดร้านไอติมให้เขาผมทำทั้งหมดหาคนงานให้ ชี้อุปกรณ์อะไรทั้งหมดให้เขาเข้ามาดูเรื่องการจัดร้านแต่ช่วงนี้เขาคงเหนื่อยครับ หลังจากเป็นข่าวได้คุยกันไหมไม่ได้คุยครับเพราะว่าไม่มีอะไรยังปกติดีครับ ตอนนี้ก็นั่งอยู่ด้วยกัน